โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตตีมือบะเวไม่กะเลโครงการเงินตีมือบะเวก็นะโครงการตีมือบะก็กะเพวิโยเลจะได้คือเวียยาเลอลอซาตาติผาก็กาลาโอแม่ อ่าโครงการเงินตีมือบะวิเช เลอ่าเซพุติปูอาชูติมุทาเลอลอปีไกตูเวอาชูอาชูกะเพตูเวเลอลอซาตาติผาอันทาวิอยาวคโลอ่าคณะรัฐมนตรีครมอคโลดีดะเลอดีชิตอลาปุวิโยเลโครงการฟุติมือบะวิชเลอาชูติมุทะปีตุเวเซพุติปุเลอาชูอาชูกะเพเวเลอลอซาตาติผากาลาปุวิโยเคโกงาฮือติแกนาสิแม่ อันทาวิอยาเลนายกแพนทองธารชินวัตรย่อแหล่เลประธานนโยบายเศรษฐกิจอคโลอหูเตละออไกเชวิโยใคเตแลอันทาจีดะกัวคโลจีชิปืตาวิแลอ่าโครงการเงินเลโครงการพุเตมือบะเวจอคโลเซพุเตพุแลเลอาชูอาชูปีตุเวเลชติผาออกคาติผาโตลาปุวิโยเคกัวงาฮืออ่าติแกนีและติแกนากิจกาเวเลโครงการอ่าฟุติมือบะกาเวชอคโลเลอาชูอาชูกาเพตุเลโกโกเซฟุติปอคโลเลยาเนอาสะติชขอขอตาเลนี่ชขอคโลงาคือไทมีกอคโลยาเนจะได้หมู่คาเปนี่ลาสเซกาจอตาวิเจ เลงาคือไทมีกอคโลนี่ลาสเซกาจอตาวิเจแม่ยาเนอาสะติชขอขอตาเลนี่ชขอคโลเวติหมู่นะยก็ชเวอคโลเล เล กาจอจอเวนะยาเนอาสาติชขอขอติเลนชขอคโลเวติผาโครงการเลพุติมือบาวิชติผากาเพวิชออลติยากาจอจอเวงาคือไทมุมีชอสัญชาติไทยก็กบะกาจอวิโยคเตแลอาสาติชขอขอบีปเวคาทะตาบีเวียสอเวเลก็โกเลอันนี้ขอเป้าก็ฮาปาเลติชขอนิวุสออาสาติชขอขอบีเวติผาทะสอวิเจ อาจจะได้หาไปเลยติชขอขอบีเวียสอวิมาเฮเลจะขอเป้าบีเวียสอวิมาเฮลอแม่อันขอเป้าก็หาปาติชขอนิวุสอเลติชขอขอบีเวยาเนติผาสอวิเจเปื้อและเลนี่ยาติยาลอโกกาวิพ่อเลจากาวิพ่อนะฮีเซอมือบาอลืมากะเกเจ เลคติแลธนาคารคโลภุบะหาซาตาวิชกาเซชตินีเซหาปามาชาปาคโลนาเลงาเซบาอลืมากะจอเจธนาคารคโลภุบะหาซาตาเวคติแลเลทอคโลเชอเวติยะเลนาลิมมีเวอเลียวคาคอพิทะติยะเลทอคโลเชอเวกะมากะเพเจและชเวอคู่กาลีปุลาทาอาจุยารัฐบาลโครงการติผาเตและเล่มาที่มาจอเวอคโลเตเยและอาจยารัฐบาลผู้อยู่ขอวิจะเคติผาเตยะจอข้อพิจอเวชอติผาลอโกเลมาปีเจ เลตยะจอวิชอกามาปีจิแม่เลอาจจะยารัฐบาลโครงการนั้นเลปุลาทาโครงการแอปทางรัฐดอกโรชูมอปาจาก็กะเลอ่านอคืออามาเตเลพุจาปาอยู่เลชูอยู่กาเวนะเลจะเคติพาอ่าเตยะจอวิชอกะมาปีเจเลเตยะเลอยู่กาเวชอติผาก็เวโยเลอลก็อเมจาลาจอวิแม่เลเฮก็จอยาเนอาสาติชขอขอตาเลนี่ชขอคโลเชอวิยาเนติผานี่ลาสเซกาเลโครงการชเวอคโลกาเพวิเจเลยาคาคุณสมบัติก็เวนะแต่ตาเวอลีติผาเลก็กะเชนตุเสเจเลอาชูเลอลีอคาแต่ตาเวชอคโลมาเกตาเวลโกกะมาก็ปีเวตยาเจแม่เลชกาอ่าโครงการเลพุติมือบะเวก็โลนะเลอเราก็จะได้คือเวอยาเลโครงการดิจิทัลพุติมือบะเวแต่ก็แลเลปุลาทากาตากุลาเวยอน ให้ก็ก่อนยานิสาเลอาโทมาเตเลเลยาเนอาสาติชขอขอตาเลนชขอเวติมัวอ่าอลอเซปติปอคโลปีเวเลก็ก็เลยยาเนอาสาติชขอขอตาเลนชขอคโลเวเซปติปุอ่ากากาจอเวนะเล กาจอเวทัปตอปีเวก็โลเลเคก็จะเวอคโลอามาเตเลก็ก็เลเหตุผลติผาจอเวนะเตยาเลยาเนอาสาติชขอขอตาเลนชขอคโลเวเตโมแลลิฮิเชวิยาเนเพวิเจเคก็ยอหือลิฮิกอคโลกาเยจอวิอเจติผาจอวิเจเลลิกุฟูมาโกเลคาเทอผู้ลิฮิผู้ติผาเลยาเนชติผาอยู่เลเยเพวิเจเปื้อแลนี่ยาติยาเลอาอปออีเกอกาปิกาวิเจอีกาผู้อามีผู้เลเสยาติยายาเนชติโมเลเทคโนโลยีพ่ออ่าชื่อเวนะเลเยปุเวนะแอปดิจิทัลอ่าทางรัฐพ่อนะเลียวเวกายาเนติผาลอกวอินเทอร์เน็ตเกกาเวนะเทคโนโลยีติผาเยปุวิถาปะตอยาเนอลอปีวิเจเปื้อลอกกะเลีย ยาเนชติผาแลเลลิฮีจอแย่แพ้เลลิฮีจอแย่พอเวอยาก็จอยเวถาปะตอเลยาเนติมุทาอลอปีวิเจเลติชขอขอตาเลนชขออคโลเชตาวิยาเนนี่ลาสเซกา จอตาวิลอแม่เลียงคือไทยมีกอคโลเฮกนิเวตยาทาเลียยาเนชติผาแลแอปทางรัฐอคโลลงทะเบียนตาปืเวยาเนติผากาเพวิเจ คเตแลไลกานั่นข้อกอจอเวเคกัวเล่ปุลาทาแอปทางรัฐอคโลมากาลงทะเบียวิชอติผาอาสาอินสติขอตาแลงาชก็ขอคโลเวติหมูลโกไขติปิลาตุเลอาปิลาเวลาเลไม่เลปิลาตุเฮลาคาทะปิลาตุเลแต่ก็แลเลนันข้อติผาคบีจอวิยอเฮก รัฐมนตรีกระทรวงการคลังพ่อยกเกาวินะเลงาหือมียาติผาอาสาสติขอตาแลงาชก็ขอคโลเวติหมุทะกะปิลาเกตุโยเจยะค่ะคาทะก็ปิลาตุคาเคติปิลาตุนะเลอาจุยารัฐบาลกติปาติผาก็จีดาเลกะคาก็กูตุเสเจ เรียกกว่าเปิดทาแอปทางรัฐดอกโคโดมากาลงทะเบียนตาวิชลโกใครกาติตุเลเลโทรศัพท์มาจอเลสมาร์ทโฟนมาจออินเทอร์เน็ตมาจอเวทาปตอแอปทางรัฐดอกโคโดมากาลงทะเบียนตาวิชอคาเคติกาลาเกตุเลโกเลเลงาหึมมียากะนันคอคาบีจอวิโยเฮโกชเตโมทะลโกเลธนาคารเลติกากาทะเยแลลงทะเบียนจลาตุโยเจเลอเนียวฮะธนาคารคาเวียเลจ้าเลอ่าลงทะเบียนจลาตุเวชออาจยารัฐบาลยุหจีดาเลกะคากูปขอเนาะเลงาหึมมียาทะติปอกเป้าทุลาตุโยเจเฮโกเลชเตมัวกามาบาเจ เลโทรศัพท์มือถือมาจอเวติหมวกามาบาจิแม่เลขกว่าธนาคารตีติผาทะเยและเนาะเฮือติปอกพอเลลงทะเบียนจลาตุโยแต่ก็แลเลยะนีรัฐมนตรีกระทรวงการคลังพ่อเวกาอลอซาตาติผาจะเคปีลาวิโยเลจกาอยู่เวลาเลียวเลงาเฮือเวียวนี้ lahu ยาติผาทะเกามาลา